มากันให้พอเป็นน้ำจิ้มพอแบบว่า <laughs> มีคนแบบ
ทำไมดูโหดร้ายจัง
รูปมาแบบแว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 บไงเพราะว่าตัวจริงเสียงจริงมานั่งอยู่กับเราค่ะ และนี่แหละค่ะคือความมหัศจรรย์ที่ทำให้ความคิดถึงนำพาพวกเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ D2B ทั้งแดนและบีมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยสวยซะหน่อยเข้าเข้า
ทางนั้นดูเฮฮามากอ่ะ
เข้าเข้า คือภาพเมื่อกี้มันเป็นภาพจากคอนเสิร์ตที่กลายเป็น Talk of the Town
อื ม
ครับ
ตั้งแต่วันแถลงข่าวคนก็ไปแน่นจนพี่แทบไม่ได้พูดเลย
อือฮึ
อ่า
อะ แล้วก็หลังจากนั้นบัตรขายหมดภายใน สิบ นาที
ถูกไวมาก
แล้วในคอนเสิร์ตก็มีแต่ความประทับใจคือใครไปคอนเสิร์ตนั้นไม่ร้องไห้ไม่ใช่แฟน D2B อะ ตกลงนี่อะไรกันมาหาเห็ดหอยอะไรกันแถวนี้
ตกลงนี่เขา เขาจะมาบอกเรื่องคอนเสิร์ตหรือเขาจะบอกข่าวดีส่วนตัวเขาคะ
เออเออเออ แล้วดูท่าบีมนั่งดิ
ดู ดู
อะไร
ท่า
แบบ
นะฮะ
บีมนั่งนั่งไขว่ห้างแล้วแบบดึงขนตาให้แดนอะ
อ่า ยังไง อ่ะ
ตกลงนี่คู่คู่จิ้นกันใช่ไหมคู่เนี้ย
อ้าว
ยังไม่ได้เสียบปลั๊กแดน
ยังไง
ยังไม่ได้เสียบปลั๊กดูเอาของ รู้หมดเลยเนี่ยอารมณ์เสีย
อ๋อ
โอเค
เออ
ครับ
ถามว่าไงนะครับ
โอ้ย
ยังไม่ถามเลยปูปู
อ๋อเหรอยังไม่
เอา
อยู่
ถามเหรอ
เข้าเรื่องแล้วนี่เก้าอี้แดนก็จะค่อยๆไหล
ยังไม่ได้พูดเลย
เออทำไมอะครับ
ไป
มีตัวใหม่ไหมอ่ะเนี่ย
ไม่แดนต้องพยายามเก่งเก่งก้นนิดหนึ่งมันเป็นการฝึกแบบบุคลิกภาพใช่ใช่
เหรอครับ อ๋ออ๋อทิ้งได้ไม่หมด อ๋อขาอย่างไว้ข้างหนึ่งเนาะ
ใช่ งบไม่ค่อยมีเก้าอี้มันจะไฮดรอลิกมันไม่ค่อยดี
ขายยังไหม
ครับผม
จ้ะ มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
ครับ
ครับ
อนาถาจังเลย
อ๋อ
เข้าเรื่องนั่น ขึ้นมา
เอาเลยเลยครับเลยต่อเลย
พูดถึงกระแสก่อนเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้โหแบบ feedback ดีมาก
ครับ
ครับ
จนทำให้บางคนแบบกรี๊ดกราดไม่ยอมแบบว่าใน Twitter เฮียจะโดนคนทวีตหาตลอดเฮียคะเพิ่มรอบทำอีกได้ไหมอะไรอย่างนี้แล้ววันหนึ่งเฮียก็ขึ้นมาว่ามหัศจรรย์ความ
ไม่พอ
จริงเหรอ
คิดถึง
ค่อยๆลง
ทำให้
ลมมันไม่ดีอะ
กลับมามี
ที่มันเหมือนมันรู้สึกมันมีลมแบบฟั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 บเนี่ย
คอนเสิร์ตครั้งนี้
นี่เขาคุยอะไรกันนะ
เอานี่ ด้วยความรักเลย
ไม่ผมเตี้ยลงผมเตี้ยลงอะครับอ๋อ
จริงยกขึ้นลุกขึ้นเอาของเจ้ไปก่อนเออเอาพูดไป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 เออ
โอเคขอบคุณครับ ครับผมก็คราวที่แล้วแล้วก็เฮียเองก็ตอบรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ทำไมมีคนโทรมาเยอะจังเลย
โทรมาเลยเหรอ
เออทวิตเตอร์
ทวิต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 
สบายใจยังเนี่ยโอเคเลย
เออทำไมมีคน
โอ้ยพี่แนนโทษทีโทษที
ไม่ไม่มาเดี๋ยวของพี่มีนั่งเลยนั่งเลยอ่ะแล้วจ้าจ้าจ้าพูดไปพูดไปพูดไปเออ
มีตัวใหม่มีตัวใหม่ครับ ครับ
เอาเลยค่ะ เอาเลย
ครับก็เลยตัดสินใจขึ้นมาว่าเอ๊ะยังไงดีวะเราจะทำยังไงดีนี่คือความรู้สึกของเฮียนะครับเฮียก็เลยบอกเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราคงต้องต้องต้องจัดคอนเสิร์ตขึ้นมาสักครั้งหนึ่งแล้วล่ะต้องไปคุยกับแดนบีมซะหน่อยว่าเอาไงเราโอเคไหม
จ้า อืม ครับ จ้า เออ
แล้ววันนั้นพี่บีมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเฮียครับ
ผมเป็นคนคิดเยอะอยู่แล้วครับกว่าจะตัดสินใจ
ค่ะ นานไหม
สามวิ
ทุเรศ
โอ้โห คิดเยอะ
นานมากครับ
คิดนานมากอ่ะ
ไม่เพราะว่าเราโดน
คือแบบเรารู้สึกดีจริงๆกับงานคอนเสิร์ต
อืม
อืม
ครั้งนั้น แล้วเราก็คือมันก็อยากรู้สึกแบบนั้นอีก
อื
ครับ
อืม
ม
ทีนี้เราก็
แล้วก็มีหลายหลายเสียงมากคือในในวันที่อย่างที่พี่แนนบอกอะครับ
ค่ะ
จริง
ในตอนที่บัตรขายแล้วก็มัน
จริง
อืม
หมดไปแล้วเนี่ย
อืม
มีคนแบบส่งข้อความมาเยอะมากอะครับว่า
อืมจริง
แบบจองบัตรไม่ทันบ้างนู่นนี่อย่างเงี้ยมีทั้งมีร้องไห้มีอะไรด้วยอะครับ
ค่ะอืม อืม
พี่อันนี้เก็บไปเลยก็ได้ครับไม่เอาไม่เอาละ
<laughs> อันนี้มันคืออาวุธ
นะครับ
นี่ให้ถือคนละอันเอาไว้ตีกันเองอย่าตีพี่สองคนนะ
อ๋อ ครับ เราเราเราก็เลยรู้สึกว่า
จ้ะ
เราเราอยากให้แฟนเพลงของ D2B ได้ได้มีโอกาสได้ร่วมร้องเพลงได้ร่วมแบบคิดถึงความทรงจำเก่าๆกันให้
ใช่ครับ
อืม
ให้ทั่วที่สุดให้เยอะที่สุดเท่าที่
แล้วก็เลย
ค่ะ
ได้
ในคอนเสิร์ตคราวที่แล้วเป็นยังไง
อืม
ก็เหมือนเดิมเลยครับคอนเสิร์ตครั้งนี้เอาไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ล้อเล่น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 
เฮ้ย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 
กำลังจะถามเลยว่ามี
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับ
เออ
อะไรเป็นแบบว่ามหัศจรรย์กว่าคราวที่แล้วอีกคะ
มันมหัศจรรย์ทุกอย่างเลยครับน้องฝ้าย
มหัศจรรย์กว่าอีก
เออ
แต่
เหรอคะ
โอ้โห production นี่ไม่ต้องพูด
ค่ะ
ครับ
ถึงลืมไม่ได้เลย
อืม ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่คือมัน
มันดีมาก
คะ
ไม่คือมันดีอยู่แล้ว
มันดีมากมันดีกว่าเดิมอีก
มันใหญ่มาก
เออ นี่
พี่แนนไม่ไม่คาดไม่คาดฝันจริง
แดนกับบีมรู้หรือยังอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคุณผู้ชมจะหาว่าเราพูดเล่นๆ
ครับ
คุณสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์หรือเฮียฮอของเราบอกว่าครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ทุ่มทุนสร้างมากที่สุดในประวัติศาสตร์ อาร์ เอส อ่ะ
ๆจริงๆ
ครั้งใหม่นี้ที่จะเกิดขึ้นน่ะ
ครับ ตอนแรกผมยังไม่เชื่อกับหูตัวเองเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ <laughs> เชื่อ
แต่ว่าฟังจากดูจากสคริปต์แล้วอาจารย์สุภาพที่ที่เป็นคนบอกผมอ่ะ
จริงๆ
ก็คือ แล้วเราดูจากสคริปต์แล้ว
คือเราเรารู้ว่าเฮียทุ่มทุนแต่เรา
ค่ะ
อ่า
ไม่คิดว่าโหจะเยอะขนาดนี้คือเรายังไม่เห็นตัวเลขในบัญชีนะครับเพราะว่า
จะขนาดนี้เออ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกคือไม่ต้องขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเอาเป็นว่าแต่ละอย่างใน
ไม่ต้องขนาดนั้นเออ
production มัน
ค่ะ
มันตื่นเต้นตลอดเวลาครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
จริง
ทำไม production มันตื่นเต้นตลอดเวลา
ป้ายค่ะ คือเห็นแล้วมันตื่นเต้น
มันช็อกมันช็อก
ขนลุกนี่จริงๆฮะขนลุก
เออ
ผมเนี่ยมาละ
ค่ะ
จริงตอนนั้นผมก็รู้สึกว่า
เชื่ออะไรได้บ้างวะเนี่ย
พี่แนนนี่ที่พูดมาเชื่อได้หมดเลยนะ
เออต่อต่อต่อ
เชื่อได้
อันนี้เรื่อง
จ้ะ
มันจะมีแบบ
จริง
อ
คือทำทำมือกว้าง
ืม
มันหึ
ไม่พอ
เออ
มมากอ่ะมันหึม
มันหึมแล้วมันแบบโอ้โห
โห
โอ้
มันแบบ
โอ้โห
โอ้ย
จริง
จริงเหรอ
อ่า
มันสุดยอดจริงๆอ่ะ
จริงแล้วมีอย่างนี้ด้วยอย่างนี้
โอ้โห
โอ้โหย
ด้วย
โอ้ย
อย่างนี้ด้วย
โอ้โหมันอย่างนี้
ทันสมัยมากนะอันเนี้ย
เออ อันนี้ตัวใหม่เข้ามานี่ตัวใหม่เพิ่งเอามา
นี่เขากินอะไรกันเข้าไปเนี่ยทำไมดูคึกกันจังเลย
จริง อันนี้ตัวใหม่เลยฮะ
เออ
ยากยาก
เกาหลียังเอามาไม่ไม่เอามาใช้เลย
อ่าเกาหลีไม่
ไม่กล้าใช้
ไม่กล้า
เออ เออ
ครับมีตัวเนี้ยเราดู
เป็นการอธิบายคอนเสิร์ตที่เห็นภาพและชัดเจนที่สุด
โอ้
เราเห็นภาพนั้นเลยอ่ะ
ตบตบเข้าเรื่องเข้าราวหน่อยได้ไหม
ไหวไหมไหวไหม
อ่าได้ได้
ครับ
เอาสัก
ได้ได้
เออ
นิดนึง
อ่ะ
มีจะมีแขกรับเชิญที่แตกต่างจากคราวที่แล้วไหมคะ
อืม
ไม่มี
ก็เรื่องจริงอีกกันแหละครับ
เฮ้ยมันขัดแย้งกับการทุ่มทุนสร้างเมื่อกี้มากเลยนะ
เออ
อ้าว
ไม่แต่ว่ามันก็คือการ
อย่างนี้อย่างนี้ครับ
อ่ะครับพี่พิมพูดดีกว่าน่าจะดูดีกว่า
เออ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับพี่
มาตัดแล้วอ่ะลืมเลยอ่ะเมื่อกี้ได้จะพูดอะไร
แขกรับ
พี่
เออ
เชิญ
พูดแขกรับเชิญไง
ลืมเลย
ค่ะ
คือจะบอกว่าคราวที่แล้วครับหลายคนก็คาดหวังว่าเฮ้ย อยากจะเห็นพวกเรา ดี ทู บีเท่านั้น
อืม ครับ
ครับผม
ก็ได้เห็น
ก็ก็ได้เห็นแล้วนะครับผมคราวนี้คือจริงๆอ่ะ
ครับ
หลายๆคนก็คาดว่าเอ๊ะ D2B จะมากันสามคนคือจริงๆอ่ะคอนเสิร์ต
อืม
D2B ก็คือผม
ต้องดี ทู บีต้องมี
ผม
งงนะ
งงๆแล้วอ่ะ
บิ๊กแดนบีม
งงๆแล้วอ่ะ
อ่า
ครับ
ก็คือต้องเป็นดิกดิกบิ๊กเออ
อืม บิ๊กแดนบีม จะรีบไปไหนวะเนี่ยเออ
บิ๊ก ช่วยพี่หน่อย ช่วยพี่หน่อย
บิ๊กเลยบิ๊กบิ๊กจ้า
อ่ะมันต้องเป็นบิ๊กแดนบีมอยู่แล้วนะ
ครับ
ครับ
ครับผมทีนี้ ครั้งคอนเสิร์ตครั้งนี้ ก็ยังมีน้องบิ๊กอยู่แต่ทีนี้จะกลับมาในลักษณะรูปแบบไหนเนี่ย
ค่ะอืม อืม
เดี๋ยวคงต้องไปดูกันเพราะว่า อย่างคราวที่แล้วก็คือเราใช้ฮอลโลอะไรนะ
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
ฮอลโลแกรมถูก
ที่เป็นภาพที่เป็น
เอ
แล้วใช่ไหม
ภาพใช่ไหมคะ
อค่ะ
อ่าใช่ครับแล้วก็ใช้ฮอลโลแกรมเลยอยู่แล้ว
อืม
ทำไมวันนี้มันติดติดจังเลยอ่ะโทษนะ
บีมไขลานหน่อยเว้ยไขลานหน่อยเอ็ดเอ็ดเอ็ดเออเช้าไงงานเช้าวันนี้งาน
โอ้ครับ
บอกแล้วกินข้าวหมูทอดเมื่อกี้
เช้า
แดนพูดต่อเนี่ยแล้ว
มันไอ้น้ำมันมัน
ค่ะ
แล้วตาพี่ก็กระตุกตลอดเวลาเลยนะ
กระตุกยังยังกระตุกอยู่
ไม่รู้ทำไมว่ามันกระตุกเนี่ย
เออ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 
ครับผม
แต่แดนพูดต่อพูดต่อ
ก็มัน คือคราวที่แล้วเนี่ยครับ ครั้งนี้มันดีดี
ใช่
โอ้ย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 
ตกลงมีอะไรที่เพิ่มมากขึ้น
โอ้ย
ฉันน้ำตาไหลฝ้ายเราได้เราได้สาระอะไรจากเขาไหมคะเนี่ย
แต่จริง
ยังเลย
ฮะ
ๆไม่คือคราวที่แล้วที่ที่ที่พี่บิ๊กมามารวมตัวักันเป็น
คร บ
ดี ทู บี ใช่ป่ะครับเห็นแล้วแต่ครั้งเนี้ยก็อาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์เรื่องพี่บิ๊กแล้วแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ใช่
อยากให้ไปดูกันว่าการมารวมตัวกันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับแต่รับรอง่ว่าคาดไม่ถึงแน่นอน
จะเป็นรูปแบบไหน ใช อืม
นะครับ
คือพูดง่ายๆเวลาเหมือนเราแบบไปดูหนังอ่ะใช่ว่าคือนักแสดงอาจจะเป็นคนเดิม
ค่ะ
ครับ
อืม
อ่ะอารมณ์ความชื่นชอบที่เรามีต่อเขาอาจจะเหมือนเดิมแต่ว่ารูปแบบที่เขาแสดงออกมาพี่ว่าไม่เหมือนเดิม
อืม
สคริปต์ใหม่ครับ
อืม
สคริปต์ใหม่สคริปต์ใหม่ครับ
จริง
สคริปต์ใหม่
คือไม่มีทางที่มันจะแบบเป็นเรื่องเดิมเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่แบบยังคงเป็นความรักความผูกพันความคิดถึงที่มีกับ ดี ทู บี แต่ว่าจะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นรูปแบบไหนต้องไปติดตาม
ครับ
อืม
แล้วพี่เชื่อว่าพอครั้งที่แล้วที่เราเล่นไปเราก็จะรู้ว่าเอ้ยแฟนคลับเราเป็นประมาณไหน
ครับ
อ่ามันจะมีมี
เราก็จะมีวิธีส่งไปเออเป็นยังไงบ้าง
feedback ด้วยครับเพราะว่าจากคราวที่แล้วเนี่ย feedback หลายคนบอกเอ้ยอยากฟังเพลงของ D2B ให้มากกว่านี้
ค่ะ
อืม
เราก็เลยเอาเพลงของ D2B ไม่มากกว่านี้
อืม
เดี๋ยวนะ
<laughs> ฮะ
คือเพลงอื่นๆ
ผมฟังอะไรผิดบ้าง
เออเออเออ
เพลงอื่นๆที่อยากฟังกันเอามาเติมในครั้งนี้
ก็คือ เราเติมเพลงที่แบบเราไม่ได้ร้องในคอนเสิร์ตคราวที่แล้วแล้วเขาบอกเฮ้ย
อื
อืม
อยากฟังเพลงนี้จังเลยพี่
ม อืมอืมอืม
ครับ
เรามาใส่พร้อมกับใส่เรื่องราวที่หลายคนเวลาฟังสมมติฟังเพลงของ ดีทู
ค่ะ
บี จะเห็นภาพแบบนี้
อ่า
อืมอืมอืมอุ้ย
คุณก็อาจจะได้เห็นภาพแบบนั้น
ตื่นเต้นนะครับแค่พูดแค่นี้ตื่น
เออเออ
เออ
เต้นเลยถ้าเป็นผมผมซื้อบัตรห้าพันไปแล้วอะ
เออ นี่
จริง
จริง
โอ้ขายของเก่งเนอะ
ครั้งนี้กะครั้งนี้กะกี่นาทีคะกี่
ขาย
ครั้งที่แล้วสิบ
นาทีหมดคะ
อะไรครับ
อ่ะคราวที่แล้วสิบนาที
นาทีหมด อืม
ครั้งนี้กี่นาทีดีคะ
ก็เอาเป็นว่าเอาให้มันหมดนะครับ อย่าถามเรื่องนี้เลยผมว่า
เออ
ผมว่าเราทำลายสถิติดีกว่า
ดี
กล้า
อ่า
คราวที่แล้วสิบนาทีคราวนี้เอาเป็นเป็นเดือนเลยไหม
ครับ โอ้
เฮ้ย
ย
ไอ้มัน
มันต้องให้น้อยลง
น้อยลงดิ
อ๋อมันต้องน้อยลงอยู่ดี
ค่ะพี่บีม พี่บีมคะตักกะแปลกๆค่ะ
ไม่หรอกแต่จริงๆเราไม่ได้ซีเรียสจริงๆครับไม่คือขอแค่มีคนแบบอยากจะมาดูเราแล้วก็มา
อืม
มากที่สุดอะคือบัตรขายได้เท่าไหร่เราก็เล่นสุดฝีมืออยู่แล้วครับไม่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 
ค่ะ
สุดๆครับ
เกี่ยวกับ
อยากมาให้มากันเยอะๆมามาตักตวงความสุขระหว่างความสัมพันธ์ของเรา
เออ กันละกัน
ใช่ครับ
จริง คือมีน้องๆพี่หลายคนนะ ไปดูแล้วเขาแบบร้องไห้อะแล้วคือ
ค่ะ ใช
ไม่รู้
เขาเป็น
่
ทำไมเดี๋ยวนะ
แฟนดี ทู บี มาตั้งแต่มัธยมมหาลัย แล้วเขามีแบบเวลาเขาไปดูคอนเสิร์ตเขาเอารูปที่เขาได้ถ่ายกับ ดี ทู บี ไปด้วยนะ แล้วก็ชูอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
แล้วไปกับสามีแล้วนะ สามีก็แบบอะไรของเธอ สามีไม่เข้าใจความรักอะ
ครับ แต่ว่าเขาแต่เขาเคลียร์กับสามีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วครั้งนี้เขาขออนุญาตสามีแล้วเขาก็จะไป
ครับ
สามีเข้าใจ
อีก สามีเข้าใจ
โอเค
สามีเข้าใจ
คือมันมีคนที่เป็นอารมณ์แบบนี้คือตามตั้งแต่มัธยมมหาลัยเรียนจบทำงาน แต่งงานแล้วก็ยังไปดูเห็นป่ะ
อืม
มีที่ในในคอนเสิร์ตเราก็เห็นมีแบบพาลูกๆมาด้วยก็มีนะครับ
โอ้โห
จริงๆสามสี่คนอะลูกนั่งหน้าเวอร์ใครวะใครวะเยอะมากเยอะอ้าวใครวะใครวะ
ลูกก็เต้นไปกับเพลงแล้วสิเหรอ
จริงแต่แม่แม่เต้นเลยแม่เต้นใหญ่เลยดูท่าอะไรบ้างกลับกลับเมื่อไหร่แม่ จริงเหวอเลย
เฮ้ย
พังพังพังแล้ว
คอนเสิร์ตตัวเองเฮ้ยเอ็มมี่เก่ง
พังพังพัง มามามาเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ถามคำถามต่อไป
เออความพร้อม
ความพร้อม
ครับ
ฟิตซ้อมยัง
ฟิตซ้อมยัง
ฟิตซ้อมยังแดน
เออ
ยังครับ เอาเนี่ยความจริงหรือเปล่าล่ะหรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหวไหมเนี่ย
ไม่มันซ้อมมาจากคราวที่แล้วเต็มเหนียแล้ว
จริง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 
ตอนนี้มันเรื่อง
เต็มเต็มอะไรนะ
เต็มเหยียเต็มเหนียวเต็มเหนียว
เต็มเหนียวฮะ
เต็มเหยียดเต็มเหนียวได้หมดได้หมดเออ
แต่ว่าครั้งนี้เป็นเรื่องของพอเปลี่ยนสคริปต์ใหม่ครับก็อยู่ในขั้นตอนของการเรียงเพลงเรียงสคริปต์อืยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็คิดท่าเต้นในรูปแบบใหม่
ครับ อ มค่ะ
โชว์ใหม่ครับผม
ก่อน
เหรอ
แต่ว่าร่างกายเราอ่ะ
เดือนหน้านี้อัดเต็ม
อัดเราคือ
อืม
จากคราวที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
จากที่เราไม่เคยได้เล่นคอนเสิร์ตแบบนานๆมาแล้วเรา
ค่ะ
ครับ
ได้ซ้อมฟิตซ้อมคือเหมือนร่างกายมันก็อยู่ตัว
อืม
อยู่
เหมือนกันนะ
เ
ตัว
อยู่ตัวเหมือนกัน
ออ
อืม
หลังจากนั้นมาเราก็เราก็ยังแบบยังออกกำลังกายมา
ยังฟิตยัง
อืม
เรื่อยๆใช่ครับ
ฟิตอยู่
ครั้งที่แล้วเล่นพฤศจิกาพี่จำได้ต้น
ใช่ครับ
ครับ
เดือนใช่ไหมคะคือก่อนที่เขาจะขึ้นคอนเสิร์ตเขาฟิตกันมากเลยแบบ
อืม
ครับ
แบบหน้าเล็กน้ำหนักลดแบบเต้นโอ้โห
นี่จับกล้ามด้วยครับ
นึกว่าเหล็กอ่ะโอ้โห สุดยอดไหนไหนเขาจับของบีมหน่อยไฟจับของบีมดิ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ฟองน้ำชัดๆอ่ะ
โอ้เก่งปวดกรามเลยเนี่ย
แล้วไม่เขาใส่เสริมไหล่กันเลยเหรอคะ
กรามนี่เป็นครึ่งครึ่ง
เอ
เก่งปวด
อ
เส้นอะ
กราม
ก็คือยังฟิตต่อเนื่อง
ฟิต
ครับ
นี่นะคะเดี๋ยวได้ติดตามแน่รับรองว่าสนุกแน่นอนอยากถามความรู้สึกบ้าง
ฟิตฟิตมากครับ
ครับ
เพราะตอนนั้นพี่รู้ความรู้สึกแฟนๆแล้วเขาจะโพสต์ลง YouTube หรือโซเชียลต่างๆว่าฟินมากประทับใจมากอย่างแดนบีมเองอะความรู้สึกที่ได้จากคอนเสิร์ตครั้งนั้นเรารู้สึกไงบ้าง
มันมีหลายความรู้สึกมากครับอย่างที่บอกว่ามันเกินเกินจากสิ่งที่ผมคาดหวังเอาไว้เราตั้งใจว่าเราเราได้กลับมาร้องเพลงกับแฟนเพลงของเราเราก็มีความสุขมากๆแล้วแต่ว่ามันมีมวลความรู้สึกอะไรมากมายที่มันบอกไม่ถูกจริงๆครับมันเลยทำให้เกิดความมหัศจรรย์
อืม อืม
คำว่ามหัศจรรย์กับคอนเสิร์ตในครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะว่าวันนั้นมันมีอะไรบางหลายอย่างที่มันมหัศจรรย์มากทางทางด้านความรู้สึกโดยเฉพาะอารมณ์ในส่วนแบบลึกๆแล้วนะครับผมซึ่งมันอธิบายออกมาไม่ได้
อืม อืม
นะครับนั่นแหละคือคือความประทับใจของผมมากๆเลย
อืมพี่บีมครับ
อืม
ผมไม่เรียกว่ามันเกินความคาดหมายของผม
เกินความคาดหมาย
ครับเหมือนผมเดะเมื่อกี้
เออ
เมื่อกี้ผมก็จั่วคำนี้ ครับพี่ลองทางใหม่พี่ลองลองเลี่ยงไปอีกทางหนึ่งดู
เอาเหรอ ก็เขารู้สึกเหมือนกันไง
มัน เป็นความมหัศจรรย์นะครับ
ค่ะ
ครับ
เฮ้ย
นี่ก็ของผม นี่ของผมเอง
อ๋อ
ไหวไหมฝ้ายว่าฝ้ายว่าไหวไหมคุณเนี่ย
มัน
หนูก็ถามอะไรไม่ถูกกันนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้คำนึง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 
อ่ะต่อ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 ลูกอ่ะ ค่ะ
อิ่ม
อิ่ม
อ่า
มันเป็นความอิ่มในอารมณ์
อืม
อย่างหนึ่งก็คือว่าคือมันครบรสจริงๆอย่างคราวที่
ค่ะ
อืม
แล้วนะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นทุกอย่างเราตื่นเต้นไปกับทุกอย่างเลยนะครับผมบางอย่างแบบว่าล้นล้นด้วยบางทีคือคือตอนเล่นไปเราก็รู้ว่า
อืม
เกินเกินเกิน
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
ทำอะไรอยู่วะเนี่ยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมเช่นเช่นอะไรคือเลยพลังใส่พลังเยอะอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือแบบ ใช่เราใส่พลังไปเยอะมากครับผม
ครับ
อืม
แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าครั้งนี้จะเป็นเป็นแบบแบบล้นเกินหรืออะไรเงี้ยคือ
อืม
ครั้งนี้ผมว่ามันเป็นความตั้งใจบวกกับบวกกับการเตรียมงานที่แบบว่า
คือสติเรากลับมามากขึ้น
เราจะกลับมาแล้วแล้วคือ
ไม่เพราะคราวที่แล้วมันตื่นเต้นมากมาก
ค่ะ
ใช่ครับผม
มากๆครับ
อืมอืม
แล้วแล้วผมว่าผมไปดูสคริปต์มาคราวนี้คือมันร้อยมาดีมากเลยครับแล้วมันก็แต่ละซีนแต่แต่แต่ละแต่ละโชว์ต่างๆมีเรื่องราวแล้วก็มีมีกิมมิคของมันในแต่ละโชว์ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
มันยิ่งใหญ่มากแต่ละอัน
อืม
ก็เลยอยากให้มาดูกันจริงๆครับว่าว่าเราเตรียมโชว์อย่างดีมาให้คุณจริงๆ
อยากดูแล้วเนอะ
โอ
พูดแล้วแบบ
้
แต่ละโชว์แต่ละอันอยากให้เขาเล่า
ได้ชื่อไหน
จริงๆเออรับรองว่าคราวนี้แบบลงตัวแน่นอนสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะชื่อเต็มๆอีกครั้งนึงดีกว่าพี่แนน
บ้างนะจะเล่าไหมเนี่ย เออเออ อืม อืม
มหัศจรรย์ความคิดถึง D2B Encore Concert สองศูนย์หนึ่งห้านั่นเองนะคะ
คุณพระนี่ชื่อคอนเสิร์ตเหรอคะ
ครับผมอยากให้ผมอยากให้มีชื่อเล่นมากเลยอ่ะ
ยาว มี nickname เลยไหม
จริง
เออ
คะ
อะไรอย่างนี้ยาวได้อีกไม่ทราบจำ
ยาวมาก
มหัดไหมมหัด
จำชื่อ จำชื่อคอนเสิร์ตได้ยังคะสองคน
เหมือนครีมอาหาดอ่ะเออ
เอาเหรอ
เออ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 
เออไม่ดีไม่ดี
สจัน
สจัน
เอาเต็มเต็มนี่แหละครับ
เออเดี๋ยวก่อนที่จะไปจับจองบัตรการเขาจะมีงานใหญ่เกิดขึ้นก่อนชวนแฟนๆไปเจอกันหน่อย
ภาษาคิด
วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้
ค่ะ
เดือนนี้ป่ะเดือนนี้
พฤหัสนี้
เดือนนี้ครับ
วันนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับไปเจอกันนะครับไปเจอพี่แนนได้ด้วยพี่แนน่ป่ะ
ใช ใช่
เอายังพี่แอนยังเหรอ
พี่แนนพี่แนนอยู่แล้วนะครับผม
อ๋อ
ฮะ
เอ่อก็เป็นงานแถลงข่าว
บีมพูดเหมือนเบื่อเนาะ
ไม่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 ดีใจ
บีมอ่ะพี่เสียใจนะ
โอ้ย ดีใจครับ
ไม่อยากอ่ะต่อลูกอ่ะ
ก็นะครับเป็นงานแถลงข่าวของพวกเรานะครับจัดที่เอ่อ
ครับ
ลานเอเทรียมสองนะครับผมสยามเซ็นเตอร์ครับ
ใช่ครับ ไปกันประมาณสักบ่ายสองกำลังดีนะครับผมเพราะว่างานมันเริ่มบ่ายสามนะครับก็ไปเจอพวกเราพวกเราก็จะไปกันสักห้าโมง
อืม อืม ให้ไปรอทำไม
ไม่ไม่เผื่อหาอะไรกินก่อนไง
เราไปตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเราตื่น่เต้นเราต้องไปเตรียมตัวแล้วเราก็ไป
ใช เออ
เฮ้ย
หามีกิจกรรมอะไร
อย่า
เริ่มยืน
ดีๆ
อย่า
พี่บีมเริ่มยืนละ
คลิปอ่ะ
เริ่มยืน
มีโชว์ไหมอ่ะในงานแถลงข่าวต้องมีโชว์ไหม
โอ้โหพี่แนน
อะไร
เดี๋ยวพี่แนนรู้สคริปต์ยัง
ยังสิ
เหมือนกัน
ถามดาวมีโชว์ไหมมีโชว์ไหม
ครับ
ไม่บอกไม่บอกด้วย
ครับ
เขาไปยักหน้าหมายความว่าไม่มีหรือไม่บอก
เออ ไม่บอก
หรือเขาก็ไม่รู้
เขาต้องรู้สิเออเจอกันได้ไปก็ได้ไปเชียร์กันเพราะว่าที่คราวที่แล้วเป็นบรรยากาศที่พี่จะบอกมันแบบเนาะ
เขารู้เขารู้ ค่ะ
ครับ
คือคือพี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาคือไม่ได้เป็นศิลปินไม่ได้ไป
ค่ะ
ไม่พูด
ชมคอนเสิร์ตแต่พี่ยังรู้สึก
ไม่พี่แนนเกี่ยวครับ
เกี่ยวเหรอเกี่ยวอะไร
พี่แนนอยู่กับพวกเราตั้งแต่เราตั้งแต่เราเด็กอะครับ
เออ จริงๆตั้งแต่เราเด็กแหละ
ใช่ เออ
ตั้งแต่ต่อแตะต่อแตะเนอะแต่รู้สึกแบบประทับใจอ่ะรู้สึกว่าโอ้โหแบบดีใจแทนเขาที่เขามีแฟนคลับแบบเนี้ยไม่น่าเชื่อจริงๆอ่ะจริง
ครับ
หนูหนูหนูก็ฟังมาตั้งแต่อัลบั้มแรกหนูพูดอะไรไม่ค่อยออกเลย
ๆใช่ค่ะ เออ ทำไมอะเขิน
ได้ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เมื่อกี้นางเขินตอนแรกเมื่อเช้า costume ให้แต่งตัวแบบนี้นะบอกไม่ได้ไม่ได้แต่ขอรับพี่แดนพี่บี
อ๋อ
ขอสวยหน่อยอะไรอย่างงี้เขินเขิน
ผมจะจับกล้ามพี่สักครั้งนึงไหม
เออก็เดี๋ยวไปเจอกันวันแถลงข่าวก่อน ยี่สิบหก นี้นะคะแต่วันสำคัญที่สุดคือวันเสาร์นี้
ครับ วันเสาร์นี้
วันเสาร์นี้
เมื่อไร
เออขายบัตร
ขายหน่อยขายหน่อย
สิบโมงไง
เออ
ครับผมไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับรีบจองกัน
ค่ะ
ตกใจเลย
นะครับเลือกที่นั่งให้ดีที่สุดที่เราใกล้เรา
ครับ
ที่ใช่
มากที่สุดแต่ว่า
ยิ่งใกล้ยิ่งแพงอะครับ
ยิ่งใกล้ยิ่งแพง
ยิ่งใกล้ยิ่งดี
เออยิ่งใกล้
แล้วก็ดีด้วย
เปลี่ยนคำ
ยิ่งดียิ่ง
แล้วมี
ลูกเออ
ใกล้ยิ่งดี
เออ
ยิ่งใกล้เท่าไหร่ยิ่งแพงเท่าไหร่ก็ยิ่งมีของให้คุณมากขึ้นเท่านั้น
อืม
โอ้
เฮ้ย
ย
เท่าไหร่ล่ะเท่าไหร่ถึงจะได้ของ
ห้าพันได้ของแต่ถ้ายังไงเราลดให้
เหลือ
แต่เดี๋ยวก่อน มีมีมีแต่เดี๋ยวก่อนด้วยเหรอคะ
ลดให้ครับโทรพาภายในสิบนาทีนี้
ครับ ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่มีห้าพันแล้วมีเท่าไหร่อีก
เรา
ห้าพันสี่พันสามพัน
สี่พันสามพันสองพันห้าหนึ่งพัน
ห้าหนึ่งพันห้าก่อนแล้วก็หนึ่งพัน
หนึ่งพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยสามร้อยไม่มี
ห้าร้อยสามร้อยเนี่ยไม่มี
ไม่มีเออมันคิดแหมเตรียมกันมา
ไปทางเดียวกัน
ห้าพัน มีความพิเศษให้
มีความพิเศษให้ครับ
อ่าอย่างคราวที่แล้วเขาได้ถ่ายรูปได้มี and greet ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
ครั้งนี้ได้ยิ่งกว่านั้นด้วยเหรอ
ยิ่งกว่านั้นครับเพราะบัตรมันแพงขึ้น
เออเลอค่าเลอค่าเห็นไหมซึ่งบัตร ห้าพัน เป็น limited นะคะเป็นที่นั่งแบบ limited ด้วยมีแค่ ห้าพัน ที่นั่ง
ห้าร้อยครับห้าร้อยห้าพันห้าพันครึ่งหอแล้วครับครึ่งหอแล้วครับ
ห้าร้อยที่นั่งเท่านั้น
ครับผม
ใช่นะคะก็บัตร ห้าพัน จะพิเศษหน่อยคือไม่มีที่นั่งให้ยืนนะคะ
ครับ
อ่า
จะได้เห็น
นั่งเนี่ยแหละครับแล้วก็นั่งอยู่
ฮะ
นั่ง
อ๋อได้นั่ง
ข้างหน้าสุด
แล้วก็อีงง
ด้วย
นั่งอยู่หน้าแล้วก็เวทีถ้าเผื่อหลายคนเห็น
งง
อืม
มันก็จะเป็นโอบเหมือนเราโอบกำลังโอบกอดคุณไว้
โอ้โห
อบใช่ครับ
แล้วบัตรห้าพัน
ก็คือสมมติ
นี
ครับผม
เป็นเป็น่เวทีอย่างงี้ใช่ไหมครับมันจะมีเหมือน
อือหือ
มีเหมือน
ไม่อยากจะบอกอ่ะเนี่ยมันออก
เออโอ้โห
อ่า
ไปอย่างงี้
มันเป็นเงี้ยงออกมา
แล้วเสร็จ
เออ
แล้วตรงเนี้ย
เพื่อจะโอบรัดคุณไว้
เออ
อบ
อืม
แล้วเรา
วัดห้าพันไว้ใช่ป่ะอ่ะ
โอบห้าพันไว้
ใช่ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ไปเล่นข้างหน้าเลย
แล้วห้าพันก็ต้องหันหลังกลับไปนะเหรอ
เลยห้าพัน อ่านี่ความพิเศษครับ
ใครจะซื้อวะเนี่ยเอาไป
พิเศษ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 เพราะว่าเราอ่ะเตรียมของไปเราผูกเอวไปเลย
เออ ค่ะ ค่ะ เออ
ครับ
อุ้ย
ไปแจกทุกคน
ผูกอะไรไว้ที่เอวแล้วดูท่า
เดี๋ยว ดูเป็น
อะไรวะพี่
ละคร ผูกเอวอะ
แต่แต่วันนั้นลองทุกที่นั่งแหละครับไม่ใช่ไม่ใช่ทุกราคาบาทละครับ
เราพกไปด้วยเราพกไปด้วย
ครับ
เราใกล้ชิดทุกๆคนแน่นอน
เออชอบตรงนี้แหละได้ใกล้
นะครับ
อืม
ชิดไงอยู่ที่ไหนก็ได้เห็น ดี ทู บีใกล้ๆนะเลยค่ะ
อ่า รอบด้านแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องคอนเสิร์ตถามมาเยอะแล้วฝากกันไปเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรามาถามเรื่องต่อไปกันดีกว่า
อ่า
เฮ้ยนี่มันเรื่องความรักนี่นะ
อ่า ว่าไปป้ายจัดไป
แล้วคำถามแรกคำถามแรก
เออ
ดูสองคู่เนี้ยเป็นคู่ที่คนอิจฉามากอะรู้เปล่า
เออ
ความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ความรักของเธอสองคนน่ะ
ถ้าเราอ่านนะสมมติ
เออเออ
ก็สิบกว่าปีที่เราคบกันมา เราก็ใช้เวลาดูใจกันมาพักหนึ่งครับ
ต้องบอกว่าวาเลนไทน์เนี่ยถึงไม่ได้เจอกัน
ค่ะ
แต่เราส่งใจให้กันตลอด
ครับ
เฮ้ย สรุปคู่นี้เขายังไงนะฝ้ายเขาดูแบบสนิทกันเกินเนาะ เกินพี่เกินน้องเนาะเขาไม่อยากรู้หรอกของตัวสองคนน่ะตัวเธออะนะตัวเองอะนะ
เออ
อ้าวเหรอครับ
เขาอยากรู้เรื่องส่วนตัวของเธอสองคน
อ
อ๋อ
มากกว่า
ืม
ดีครับหวานเลยเราเห็นอยู่
อืม พาไปแบบ
หวาน
พี่บีม
ครอบครัว
นะฮะ
ไม่ต้องอ่านแล้วค่ะ
กินข้าวกับครอบครัวตลอด
<laughs> พี่บีมก็อ่านจังเลย
ครับ
ครับ
เปิดตัวแบบเป็นทางการเมื่อไหร่จะ
ก็พอดีเหมือนคนในครอบครัว
อืมเมื่อไหร่จะแต่งสักทีอะของบีมอะ
ไม่แน่ใจนะฮะ
อ้าว <laughs> คิดนิดนึงก็ได้ไหมอะ
มีคิดคิดเหมือนกันครับผมก็ก็คิดอยู่แต่ว่าตอนมันยังไม่ลงตัวอะไรหลายๆเรื่องนะครับผมก็
ค่ะอืม อืมอืม
เร็วๆนี้ครับถ้าเบื่อพี่แนนมีลูกเมื่อไหร่ผมว่าพร้อม
เอ้ยพี่แนนมีไหมสรุปแล้ว
หมดหวังแล้วล่ะค่ะเพราะพี่เนี่ยน่าจะเข้าสู่วัยทองแล้วค่ะวัยใกล้หมดประจำเดือนแล้ว
จริงเหรอ เฮ้ยเสียใจอ่ะ
เองเลยอ่ะ
อะค่ะจริง
นึกว่าจะได้นึกว่าลูกเราจะได้กัน
เศร้าเนี่ย
ๆลูกเราจะได้กัน <laughs> น่ารักออกชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ลูกเราจะได้กัน
ชื่อคุณออยครับ
คุณออยอุ้ยคนนี้คบมานานมากแล้วแดนเนาะ
นานมาก
โอ้โห
เออ <laughs> พี่ว่าพี่ได้ยินชื่อคนนี้มานานนานแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ถ้าพี่จำไม่ผิดอะนะ
เปลี่ยนชื่อแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปให้เขาไปเปลี่ยนชื่อ
เออเออน่าจะไม่พลิกโผนะคนนี้นะไม่พลิกโผนะ
ไม่รู้มองอะไรผมอะไม่เกี่ยวทำ
ก็แบบว่าแบบ
ขายขายขาย
เออนะแล้วคู่นี้อะคู่เนี้
ครับครับ
อ่
ย
ดีครับ
า
happy ครับ
เนอะ
ครับ
กินเด็กเป็นอมตะ
happy เหรอ
โอ้โห
แฮปปี้หรือแพตตี้นะอะไรนะ
อะ
ผมได้ยินข่าวเร็วๆนี้
ว่า
ว่า
ไอ้มีหนังสือพิมพ์เล่มนึงเขียนว่า
อืม
แม่แดนทักอยากให้รีบแต่งอยากอุ้มหลานแล้ว
ไอ้ยาแดน
ยังไงคะ
นี่พี่ได้อะไรกันอะไรกัน
ฮะ
จั่วแล้วจั่วเนี่ย
เปล่าพี่ก็แค่อ่านพี่เป็นคนตาม
เออ
Facebook
เออเป็นไงอะเป็นไงอะ
อ๋อ ครับ ก็ดีครับก็ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผม
อื ม
ดูอะไร
ดูใจ
ดูใจ
น่ารักอ่ะ
น่ารักน่า
เขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนยังไงคะ
รัก เขาเป็นคนหัวเหม่งครับ เนี่ยคือหน้าผากก็กว้างนิดนึง
เออ น่ารักสดใส คือปกติแดนจะเป็นคนดูแบบในบางมุมแดนก็จะติดติดดูขรึมๆเนอะแต่ตั้งแต่แดนคบแพตตี้แดนดูแบบ
ใช่
open นะพี่ว่าดูสดใสอ่ะ
ไม่ไม่แดนก็ open กับผมแต่ไหนแต่ไร
เหรอ โอ๊ย
จริงๆใช่เปิดกว้าง
open กับบีมเหรอ ดูแบบ ดูลันล่าดูเป็นผู้ชายลันล่า
วาเลนไทน์ไปไหนมาคุณ
เออวาเลนไทน์ไปไหนมาคะ
ถามให้ด้วยอ่ะถามให้ด้วยอ่ะ
ยังไงอยากรู้
บอกไม่ได้จริงๆอ่ะมันแบบ
วาเลนไทน์ไปไหนมา
ทำไมอ่ะ
บอกมา
ในไอจีมีไหม
บอกมาบอกมา
บีมในไอจีมีไหม
อ๋ออ๋อขอโทษขอโทษ
พี่น่าไปทำรายการแบบว่าขุด
ไปไป
เออ
คุยให้กระจุยกระจายอะไรเนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ส่งไปอยู่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เออเออ
เออ เออดีแล้วครับ
เออเออ
วาเลนไทน์เหรอครับ
ค่ะ
ไปไหนมา
ทำงานครับ
อ
ทำงานเหมือนพี่แนนนั่นแหละ
ืม อื
เหมือนกัน
มหลังจากนั้นล่ะ
เอาช่วงเวลากี่โมงดีกว่า เอาฟ้ามืดหรือฟ้าไม่มืด
<laughs> เอาเวลาว่าเออได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันไหม
ก็รู้สึกวาเลนไทน์ไม่ได้ไม่ได้อยู่นะครับ
อืม อืม ไม่เป็นไรหรอก
จำไม่ได้นะ
นะ
ก็แค่วันวันหนึ่ง
ของขวัญของขวัญพิเศษมีให้กันไหมคะ มีไหม
ก็เอาเป็นว่าของขวัญสำหรับแฟนเพลงในคอนเสิร์ตดีกว่า
เปลี่ยนเรื่องให้ไว
แหม
เรามีแน่นอน
เออ จ้ะ
แล้วดีเป็นของขวัญที่แบบชั้นดีครับ
อืม อืมแผลเนอะอารมณ์เสียเนอะบีมละให้อะไรออย
แผล ไม่ได้ให้เลยครับ
<laughs> ทำไมอย่างนั้นน่ะ
คือจริงๆก็ไม่ค่อยได้ให้อะครับสำหรับวันวาเลนไทน์มันเหมือนเป็นวันที่แบบ
ค่ะ ธรรมดาวันหนึ่ง
อื
รักกันทุกวัน
ม
เออ
เออ
ได้แต่ได้มีเวลาการใช้เวลาร่วมกันในวันนั้น
นั่นแหละ
ทำอะไร
ตัดเล็บ
<laughs> เฮ้ย
เห็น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 
ตัดเล็บ
เห็นไหม
พี่จะบอกหนุ่มๆนะ
แล้วตัดเล็บเสร็จทำอะไร
ตัดเล็บด้วยกัน
ฮะ
ก็นั่งดู tv กัน
ตะไบ
สมมติว่าดู tv เบื่อแล้ว
<laughs> เออ
ก็ออกไปกินข้าวกัน
ออกไปทำไมเล่า
อุ้ยนั่นเลยดิ
แล้ว แล้วพอกลับมา
อีนี่
ก็ไปส่งเขาที่บ้าน
เอาไลน์ไลน์คุยไลน์ไลน์คุยกันเถอะพี่ว่านะเออไปไลน์คุยกันเองเถอะแต่พี่จะบอกหนุ่มๆนะ
โอ้โห อ๋อเหรอ
แล้วบอกคุณผู้ชมด้วยว่าเขามีโพลสำรวจมานะว่าสิ่งที่ผู้หญิงอยากได้จากคนรักมากที่สุดในวันวาเลนไทน์คืออะไรรู้ไหม
ครับ อะไรครับ
คือ
เวลาที่ได้ใช้อยู่ด้วยกันแค่นั้นเอง
เออ
ไม่ต้องเอาของขวัญของขวัญเลยเลย
พลาด
ผมชนะแดน
เออ
ผมให้เวลาผมมีเวลาให้คุณเสมอ
แดนพลาดแล้วว่า
พลาดพลาดผมแพ้ผมแพ้
ไม่เป็นไรแต่ว่าสำหรับแดนบีมรวมถึง D2B ทั้งหมด ก็จะมีเวลาเต็มที่ให้กับแฟนเพลงของเขาแน่นอน คอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นวันที่
สี่เมษายน
สี่เมษา
นี
นี้นะครับที่
่
Impact Arena เมืองทองธานี
Impact ค่ะ แมน
ฮะ
จองบัตรได้ในวัน
วันที่ยี่สิบแป
ยี่สิบหกยังไม่มาถ้ายี่สิบแปดเนี่ยมี
ด อ๋อ
แน่
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
ยี่สิบหกแถลงข่าว
ยี่สิบหกแถลงข่าว
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
อ่ายี่สิบแปดขายบัตร
ยี่สิบแปดขายบัตร
ขายบัตร
ค่ะ
สิ
อ่า
นะครับแล้วก็สี่เมษายน
อืม อืม
เจอกัน
เจอกันแล้วก็สิบสามก็เรื่องของการ
อืม เออ
บอกไหมวะ
ไม่เป็นไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่เออ
นี่เขาจะไล่เราแล้วอ่ะ
ยัง
ครับ
โอ้นี่เขาวิ่งเขาไปหลายที่นะวันนี้ พี่บีมฝากแล้วเหรอ ฝากเชิญชวนแฟนๆหน่อย
ฝากด้วยนะครับก็จริงๆคอนเสิร์ตครั้งนี้อืมคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าถ้าเผื่อหมดจากครั้งนี้เราจะได้กลับมาเจอกันอีกเมื่อไหร่มันมันน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆนะครับที่ที่จะได้โหป่าน้ำตากันเลยฮะ
ครับ อืม ดราม่า เปล่าขนตาหลุด <laughs> พี่ขอโทษ
อ่ะ
เฮ้ย เอาจริงๆเอาจริงพี่เชื่อพี่อยากพี่อยากได้ยินความรู้สึกแบบนี้จริง
เอาจริงๆใช่ไหมครับ เพราะว่า เออ
เฮ้ย แต่พี่พี่พี่ชอบพูดเลยพูดเลย <laughs> ชอบคำเนี้ย
ไม่
อืม
เดี๋ยวแดนพูดก่อนพี่ไม่ไหวแล้วปรับลม
อ่าแดง
โอ้โหเราไม่ได้เตรียมใจไว้เลย
หนังซ้ำอ่ะ
อืม
ก็มันถ้าจะฝากคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็อย่างที่บอกครับสำหรับคนที่เคยดูครั้งที่แล้ว
ค่ะ
และทั้งทั้งดูในในฮอลล์จริงๆ
อืม
นะครับดูใน ดี วี ดี หรืออะไรเงี้ยก็คงจะเห็นภาพความประทับใจนั้นไปแล้วนั่นซึ่งในวันนั้นเราก็ว่าเราก็เล่นสุดมากๆแล้วนะฮะส่วน
ค่ะ
ครั้งนี้ที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนมันมันยิ่งใหญ่กว่านั้นด้วย production ที่ที่เฮียบอกแล้วนะครับผมแล้วก็สคริปต์ที่เปลี่ยนใหม่
อืม
ความเป็น D2B ที่มากขึ้น กว่าคราวที่แล้วอีกนะครับเพราะฉะนั้นพลังของเราเราก็เชื่อว่าเรามีมากกว่าคราวที่แล้วแน่นอนนะครับอยากให้ไปดูกันเพราะว่า เรายังคงคิดถึงคุณอยู่นะครับทั้งคนที่เจอกันแล้วและยังไม่ได้เจอกันนะครับไปเจอกันเยอะๆวันนั้นนะครับ
นี่
ขอบคุณครับ
คือจะบอกว่าอ่ะพี่บีมจะมีอะไรจะเพิ่มไหมหรือว่า
เฮ้ย อ๋อแต่จริงๆคือแดนก็ครอบคลุมนะครับผมหลายคนอาจจะเมื่อกี้ผมพูดว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าคือจริงๆอย่างอย่างครั้งที่แล้วเองอ่ะก็ความรู้สึกเราก็รู้สึกว่า
เพิ่มไหมเพิ่มไหม ค่ะ อืม ค่ะ
ครั้งนี้เราเล่นเต็มที่เลยเพราะมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราได้มาเจอทุกคนแต่พอเล่นจบอ่ะมันเหมือนกับความรู้สึกคือ
อืม
เหมือนชื่อคอนเสิร์ตอะครับความมหัศจรรย์ของความคิดถึงคือมัน มันยิ่งใหญ่มากจริงๆแล้วแล้วมันก็เลยทำให้ ได้มีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งมันเป็นความมหัศจรรย์จริงๆครับผมตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีโอกาสแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ก็พูดตรงๆนะครับว่าครั้งนี้ก็ยังคิดอยู่เหมือนเดิมว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของพวกเรา
ค่ะ
แล้วก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะออกมาดีแล้วก็มันจะอยู่ในใจทุกคนไปตลอด
โอ้โห
อย่างที่เราเคย
พูดได้ดีอ่ะ
ซาบซึ้งอ่ะ
ทีมงานบอกว่าตั้งแต่นั่งมา ยี่สิบ นาทีประโยคทั้งสองประโยคนี้แหละที่ต้องการอ่ะจริงๆอ๋อเหรอ
ก็น่าจะถามคำถามนี้ไปตั้งแต่ประโยคแรกเลย
เออ ก็วนไปถามเรื่อง
เออ
อ้าว
ออยเรื่องแพตตี้อยู่ได้
เออเหรอเออนั่นสิดิทีมงานนะเนี่ยเออแต่จะบอกว่าจากช่วงเวลาสั้นๆที่เราได้คุยกันค่ะนี่แหละมันจะเป็นบรรยากาศที่เราจะได้เห็นบนเวทีคือความเป็นธรรมชาติความเป็นกันเองความสนุกสนานหรือจะเป็นมุกที่เป็นแบบฉบับของ
ค่ะ อืม
D2B ที่เราจะได้เห็นและความเต็มที่ในการร้องและเต้นของพวกเขาพี่เชื่อว่ามันจะกลับมาอีกครั้งเพราะมหัศจรรย์ของความคิดถึงของทุกๆคน
ค่ะ
ทำให้มีวันนี้และคงไม่ได้มีโอกาสนี้อีกแบบในเร็วๆวันนี้แน่นอนพี่ว่าเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วมหัศจรรย์ความคิดถึง D2B Encore Concert สองศูนย์หนึ่งห้า จองบัตรวันเสาร์นี้แล้วไปเจอกัน สี่ เมษายนนี้ Impact Arena วันเดียวรอบเดียวเท่านั้นพลาดแล้วเสียใจทวิตเตอร์หาเฮียเฮียไม่จัดอีกนะจ๊ะ
ใช่แล้ว เอ่อครั้งนี้ใหญ่
จริง
ใจเย็นครับ
อลังการที่สุดด้วย
เกินไป
เอออย่าทำให้เฮียกริ้ว
แล้วต้องครับผมต้องทำงานกับเฮียอีกนาน
เออ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อย่าอย่าว่าเฮียนะฮะ
เออหมายถึงเราใช่ไหม ไม่ได้นะอย่าทำให้เฮียกริ้วแล้วไปเจอกันวันพฤหัสนี้ก่อนนะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องแดนน้องบีมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
มี เอ็ม วี ให้ดูไหมฝ้ายมีไหมมีไหม
อ่ะดูสักเพลงหนึ่ง
อ่
นี่เหรอมีเอ็ม
ดีกว่านะ
วี
า
คะมี
อ่ะครับ
ค่ะ
ค่ะ เอ
ไม่เปลี่ยนใจเธอคนเดียว
อ ถู
ใช่เพลงใหม่ล่าสุดของ
กเพลงนี้
ดี ทู บี
<laughs> ใช่ ที่หนูฟังตั้งแต่
ไม่เคยเปิดที่ไหนเลยนะฮะ
ยังใส่ชุด
อืม
โอ้เป็นรายการแรกเลยนะครับ
มัธยมอยู่เลยตอนนั้น
คุณพระน้องว่า
อ๋อ
D2B เหรอคะว่าแดนบีเหรอคะ
ครับอ่ะเอาค้อนทุบเลยก็ได้ครับพูดขนาดนี้
สองอันเลยก็ได้ครับกลัวไม่หลับสนิท
อ่ะ อ่ะ ปิดท้ายเบรกกันค่ะไม่เปลี่ยนใจเธอคนเดียวจาก D2B แล้วไปเจอกันในวันคอนเสิร์ตนะค
ครับผม บ๊าย
สวัสดีคร
ะ
บาย
ับ